ฟลุค เกริกพลงานเข้าโพสต์รูปไปหาลูกชายน้องอชิ แต่กลับโดนเหน็บถึงลูกสาว เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางด้านฟลุค เกริกพลและภรรยาอย่างนาตาลี เจรวนนท์เพิ่งมีลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องนาตาชา ที่ต้องบอกเลยว่าทางด้านพ่อฟลุคหลงรักลูกสาวแบบสุดๆ ออกมาโพสต์รูปภาพและคลิปแบบทีๆและก่อนหน้านี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ทางด้านฟลุคทนความคิดถึงเอาไว้ไม่ได้ บุกไปหาลูกชายน้องอชิถึงบ้าน พร้อมระบุข้อความเอาไว้ คิดถึงอชิจนไม่ไหวแล้วไปหาดีกว่า ไม่เจอตั้งนาน ตั้งแต่เป็นโควิด การรักษาระยะห่างกับลูก พอทำใจลำบากมากเกินไป Love you and miss you my baby boy ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาเหน็บกลางอินสตาแกรมเอาไว้ ว่าขอบคุณนะคะที่ยังคิดถึงอชิ เห็นโพสต์แต่รูปลูกสาว ขอบคุณค่ะ และกว่าจะเห็นรูปพี่อชิในไอจีพ่อฟลุคชื่นใจแล้วค่ะ เห็นพี่ชายบ้างแล้ว หลังเจอแต่สาวน้อย นั่นเองล่ะค่ะ